รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ฝ่ายทหารได้เป็นประธานนำพุทธศาสนิกชนและกำลังพลค่ะ ร่วมกันปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ณวัดสปัมธรรมารามจังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่วัดสปัมธรรมาราม ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพลเรือตรีณัฐพงษ์ ยาโนไทยขจิต รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตฝ่ายทหาร ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้รับจากคุณแม่ธิราพรจิตตภาวนาภิรัตกุล ประธานโครงการพุทธสถาน สัมมนาสัมโพธิญาณ ณ ประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งได้รับเมตตานะคะ จากพระใบดิกาปัญญาสุวิชาโนเจ้าอาวาสวัดสปัมธรรมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีนางจันทนาสิทธิพันธ์วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต นายวีระจำลองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดภูเก็ต พุทธศาสนิกชนและกำลังพลเข้าร่วมค่ะ
สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้รับมาได้นำเมล็ดจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ยังคงยืนต้นอยู่ที่พุทธคยาในปัจจุบัน มีอายุยืนถึงทุกวันนี้กว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี และมาเพาะเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงและนำกลับมายังประเทศไทย เพื่อมอบให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วประเทศได้ปลูกไว้สักการะบูชาโดยไม่ต้องไปสักการะถึงแดนพุทธคยา สำหรับจังหวัดภูเก็ตได้รับมอบต้นพระศรีมหาโพธิ์จำนวนหนึ่งต้น เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เพื่อให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป